แน่นอนครับตอนนี้เนี่ยใครกินหมูดูมีชาติมีตระกูลขึ้นมาทันทีหมายถึงดูมีสตังค์น้องไบรท์
ค่ะ
เมื่อวานนี้พี่กินไข่เจียวหมูสับ
ค่ะ
ผัดผักบุ้งใส่หมูกรอบ
อืม
แล้วก็หมูทอด
อืม
ทำไมมาดูหรูเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม มันก็ดูธรรมดาเนี่ยมีคนมองแบบ อวดรวยหรือเปล่า น้องไบรท์ และตอนนี้หมูเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
สัญลักษณ์ตรงที่งานแต่งงานสินสอด เงินเนี่ยต้องมีทองเนี่ยต้องมาแต่หมูก็ต้องมา
นี่เจ้าบ่าวที่สิงห์บุรีค่ะ ยกขบวนขันหมาก นอกจากเงิน นอกจากทอง นอกจากแหวนเพชร ยังมีเนื้อหมูสดๆ อีก ยี่สิบ กิโล พร้อมกับหัวหมูต้มอีกสองหัวค่ะ เจ้าบ่าวชื่อคุณนิพนธ์เนี่ยบอกว่าสาเหตุที่เอาเนื้อหมูมาเป็นสินสอดเนี่ย ก็เพราะว่าต้องการจะให้พ่อกับแม่ของฝ่ายหญิงเห็นว่า ถึงแม้ผมจะมีอายุน้อยกว่าเจ้าสาว คือเจ้าสาวเนี่ยเป็นสาวประเภทสอง อายุ สามสิบสาม ตัวคุณนิพนธ์เนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ถึงผมจะอายุน้อยกว่าเจ้าสาว แต่ผมเอาหมูมาเพื่อให้พ่อแม่เขาเห็นว่าผมสามารถดูแลเจ้าสาวได้
อ๋อ
แม้แต่เนื้อหมูที่ราคาแพงผมก็ยังหามาได้
แล้วตอนกั้นประตูเงินประตูทองน้องไบร์ทกั้นจนกระทั่งญาติของเจ้าบ่าวบอกว่ายังไง
โอ้โห ค่ะรีบๆเปิดประตูเถอะ หมูจะเน่าอยู่แล้ว
หมูสดพร้อมด้วยหัวหมู
ค่ะ
ถ้าไม่เห็นคู่บ่าวสาวผมนึกว่างานอื่น